จ้า ไปจ้ะ ไปเลาะ ไปเลาะ ไปเลาะอีกละ ไปเลาะอีกละ ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไป ผู้บ่าวอันยะเบะหลาย มา มา บัดนี้ สุดทางเว้าแล้ว เกินแล้ว ไป เอา คือเงียบ คือบ่มีไผเว้าหยัง โอ้ ได้ยินอยู่บ่น้อ จ้า มา มา คือเงียบหนอ เฮาคือบ่ได้ยินผู้ใดซะ สวัสดีทุกกำลังเจอเด้อจ้าเด้อ ไป ไป อันกล้องไฮโซเฮาก็เห็นบ่ ไป สิไปอันยื่นอันเอายานำจ้ะ สวัสดีเด้อไอ้ปน คือเงียบหน่อ จ้ะ ไป มีไมโครโฟนนำจ้ะ เห็นบ่ อัดวิดีโอนำได้นี่ทางหน้าจ้ะ อากาศดีดีจ้ะ มื้อนี้แดด อ้าว คือเงียบ คือบ่มีไผเว้านำเฮานี่เหรอ มา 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 ไปยื่นอันใบเอายา แล้วก็สิได้อันไปเส้นบีดจ้ะ เพราะว่ารอบค่ำสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน เลยไปซื้อถั่วงอก มาจ้ะ โอ้ย รถหลาย อันผมข้อยก็ทรงนี้ล่ะเด้อพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก คนงามงามคือเก่านั่นแหละเนาะจ้ะ หน้าตาก็บ่ได้แต่ง ก็ว่าอันเป็นนำเห็ดตั้งแต่เช้า จ้า ขอบคุณทางเตอร์เวทีนำเด้อค่ะ มาให้กำลังเจอเนาะจ้ะ ไป ไป เอ้ย แวะไปดื่มสักเป๊กเสียบ่ ว่าผู้บ่าวส่ำน้อย ไปดื่มสักเป๊กดีไหม อ้าว คือเงียบหนอ โอ้ย ค่อยลอยแขน <laughs> อันยังกล้องน่ะนะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ โอ้ย คือเงียบ คือบ่มีผู้ใดเว้านำข้อยเหรอ สงสัยพากันปิดไมค์หมด มา มา ไปต่อ ไปต่อ จ้ะ ไปใกล้สิฮอดแล้วล่ะย่างเร็วอยู่จ้ะ น้องกะฮักอ้ายยอมตายนำพี่ จ้ะมีรถมาต้องจอดให้เขาก่อน ไป เราไปงั้น เบิ่งนักเรียน นักเรียนพักเที่ยงและเด็กน้อย ไปจ้ะ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ว่ายคือบ่มีผู้ใดว่านำเฮา สวัสดีทั้งเตอเวทีเด้อจ้ะบ่ได้เซอร์แว่นบ่เห็นหุ่งเด้อจ้า เดี๋ยวไปถึงเซนบีดก่อนแล้วจังปิดกล้องค่ะจ้ะ เดี๋ยวจะข้ามไฟแดงก่อนว่าแม่นไฟแดงละไฟเหลือง ถ้ารถเขาขับมาเขาเห็นไอ้คนข้ามเขาก็สิจอดนะจ้ะ เขาเบิ่ง <laughs> เขาคือสิเบิ่งค่อย มันมัดยังใส่ได้หัวเนาะอีอันนี้สะดอก จ้ะไปข้ามอึบ มาจ้ะ ไป ไป อันหม่องนี้ก็เป็นโบสถ์เนาะ เป็นไอ้วัดนั่นแหละ เป็นโบสถ์ บ่แม่นเป็นวัดดอก เป็นโบสถ์จ้ะ เวลาคนแต่งงาน แต่ว่าอันเป็นสุสานนำ นี่ก็หม่องอันฝังศพเนาะ เป็นสุสานจ้ะ แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะ เห็ดออกหม่องนี้ล่ะ นี่ หม่องนี่ เห็ดก็ออก แต่เราก็ไม่กล้าเก็บหรอก เพราะว่าใกล้ เห็นไหมนี่ จ้ะ ไป ใกล้จิถึงละ ก็อย่าเบิ่งข้อย อย่าเบิ่งข้อยเด้อ ข้อยสิพาซุมเจ้าไปตลาดจ้ะ ไป เดี๋ยวไปฮอดแล้วค่อยจั่งปิดกล้องค่อยก่อน เพราะว่ามันเหิงหลาย ประมาณ 10 นาที โอเค ไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิ มีรถหรือเปล่า วิ่ง น้องกะฮักอ้ายยอมตายนำพี่ ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดี เจ้าฮักอ้ายบ่ กะฮักคือกันละเนาะ เขาเบิ่งเฮากะอย่า เฮามันเจอ เขาเบิ่งเฮา เฮาบ่ต้องคิดว่าเขาเบิ่งเฮาแบบว่าเฮาคือผีบ้ากะอย่า เฮามันเจอเฮาสวย เนาะ แม่นบ่ล่ะ นี่ก็ธนาคารจ้ะ ธนาคารเนาะจ้ะ ไป เราไป เราไป บ่เฮิงปานเลยดอกเนาะ เฮาย่างจ้ะ อีหยังนะ บ่ชัดเว้าใหม่ โอ้ย ยา ไปสั่งยากะย่านมื้ออื่นได้ไปสั่งอยู่ สั่งมื้อนี้บ่ได้ คือปวดท้อง คือปวดท้องจ้ะ โอเคเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่แหละเมืองที่เฮาอยู่ เขาฮ้องว่า คือเป็นหมู่บ้านนี่แหละเนาะ มิสโมโนตันจ้ะ อีหยังนะว่าฉันรู้ไหม เรียกว่ามักไผ รู้ไหมเดี๋ยวนี้ คือบ่ได้ยินเสียงไผเฮ้อเว้าแน่ บ่ได้ยินเลย
เอ็ดบักพริกเอ็ดน้ำพริกเขาช่องฟีด
อ๋อ
มันอาจเฮ็ดคลิปอยู่เองเลย
โอเค จ้าจ้าโอเคบ่เป็นหยังเฮาก็ว่าเฮาหรือว่ากล้องเฮาเสียบ่เป็นหยังคือเว้าผู้เดียวจนสุดทางซะดอก <laughs>
เอ็ดบักพริกทำคลิปเอ็ดบักพริกนี่ได้แล้วกิโลหนึ่งได้สอง
บาติ ไปไป
อันนี้นั่งเบิ่งคลิปพระเจ้าไปนั่ง
โอเคโอเค เดี๋ยวสิขึ้นไปแล้ว อันว่าสิไปสั่งยาก็คือสิบ่ได้สั่งก็คือปวดท้อง สิมาซื้อของแล้วก็สิฟ้ามือซะ จ้ะ มองนั่งลิ้น มองนั่งลิ้นเขา
ยากหยังแต่บ่ได้เบิ่งคลิปผู้ใดจักยากอิหยัง
จ้ะโอเค เดี๋ยวไปฮอดนี่สิปิดกล้องเห็นบ่พี่น้อยกล้องเฮาไฮโซบ่อยู่ในหัวเฮานี่
ไปให้สู้
<laughs> ไฮโซอย่างยืดทรงเอามาหมัดนะนะ <laughs>
เบิ่งกับเบิ่งแต่เบิ่งซุมเฮานี่ล่ะเก๋บ่ได้เบิ่งผู้ใดล่ะซุมเฮานี่ล่ะ
จ้ะ เดี๋ยวปิดนี้ก่อน ปิดอัน
ลงไปคลิปอะหรือว่า
นี่ ฮอดแล้วครับปิดวิดีโอเฮาก่อน